ฮัลโหล ฮัลโหล วันนี้ก็จะมีอีกเมนูหนึ่งนะคะ มานำเสนอ หัดทำนะคะทุกคนเป็น overnight oats เอาเวอร์ น่ากินเวอร์ เต็มเลย เต็มเลย อืม แซ่บ overnight oats แซ่บๆ อืม อิ่ม มินิจ้ะ อันนี้คือกรีกโยเกิร์ตทำเองนะคะทุกคน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะเอาช้อนตัก น่ากินมาก เหมือนไอติมมาก ทำเองค่ะ ดูทุกคนดู ฟูฟู อืม เลิศ อืม เออ เหมือนไอติมเลย วันนี้อิ่ม อืม อันนี้กินไม่หมดนะ ได้กินอีกรอบหนึ่ง ตอนเช้า อืม เลิศ อืม ใส่เป็นท็อปปิ้งนะ กินกับข้าวโอ๊ต ใส่เมล็ดเจีย เลิศมาก ดี ตอนนี้กินไม่หมดนะ ใส่ ข้าวโอ๊ตเยอะเกินไป ถ้าเราทำพอดีกินแค่ มื้อมื้อหนึ่งอ่ะ มันจะพอดี แต่ความพอดีมันจะ ไม่มีอยู่จริงนะคะ เวลาทำพอดีแล้วอ่ะ ก็จะแบบว่า อุ้ยทำไมหมดเร็วจังหิว ยังไม่อิ่ม นู่นนี่นั่น แต่ถ้าเราทำเผื่ออย่างเงี้ย เยอะ กินไม่หมด กินไม่ทัน เยอะเกิน แต่ทำพอดีปุ๊บ มีปัญหาเลย อุ้ยลุงงี้นะ จะใช้ชอบใช้คำว่ารู้งี้ อื้อหือ อื้อหือ อืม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  ทำเอง ที่บ้าน เลิศ